ตัวครับหนักตึงเลย โอเคครับอันนี้มาเนี่ยใกล้ถึงหมาย ที่ผมวางเมื่อวาน เป็นหมายน้ำไหล หมายสวยมากเลยผมว่ามีตัว วางไว้สี่อัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเรา ไป ยาม
หมายสวย โอ้กี้น่าสวิงมาด้วยว่ะ
เนี่ยไม่รู้ดิ นะ
กลับกลับกลับ
ระวังลื่นนะ
เฮ้ยเท้า ทำบุญนี่เรื่อยนะ
มีตุ้มใบแรก
โอ้ขยับ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
ดึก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 เลยอะ
ฮะ
ขยับดึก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 เลยเมื่อกี้
มีฟองอากาศอยู่
อะไรอ่ะ
โอเค
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยยก
นี่แต่ว่าออกเรื่อง ที่มันรู้เพราะว่ามันมีรูนี่ดิ
หมายน้ำไหลนะครับ
นี่รู มีเบ็ด ที่นี่ที่ไหนไปมาดู
เฮ้ยกี้เดี๋ยวเอาไปซื้อไว้ด้วยละ
โอ้ยมีตู้ เฮ้ยรัน นี่ รันหนึ่ง มีตัวไหมเนี่ย โอ้ยหนักตึงเลยมีตัวครับหนักตึงเลย หมายนี้มีตัวครับ
อุ้ย เขาแขวนหน่อยสัตว์
ไปดูกันครับ แต่หน้ามีตัว
เฮ้ยไม่เอาสิวะ
มีตัวอีกมีตัวแน่นอน
เขาแขวนอะ
เหยื่อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ถ้าไซส์อย่างนี้ถ้าไซส์อย่างนี้ เอาลายมาลง โอเค มีตัว
น้ำมันออกยังออกไม่หมด
เห็นหน้าไปแล้ว คนหล่อ ตัวไม่โต มี
นี่เหรอ อีจู้ไม่ใช่ อีจู้ไม่มี โอเคครับ อันนี้ จุดแรกที่
ตัวไม่โตนะ
แล้วก็ เดี๋ยวพาไป
ป
อีกหมาย
ลาเยอะเลย ไม่ว่าไงตัวลึกๆนะ
นี่อยากจะให้เขาเห็นกระบอกนี้ หนักมากเลยเนี่ย
อ๋อตอนเล็กโอ้โห
หนักมากเลยไม่รู้กี่ตัวนะแต่
ตัวเดียว
หนักมากเลยผมเนี่ย
เทอย่างนี้เลยปะล่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกัน หยุดที่บอกเลยไปเดี๋ยวไปอีกที่นึงครับ โอเคครับ อันนี้มาถึงหมาย ที่วางเมื่อวานเป็นหมายแรกวางแล้วก็มาลองตกปลา ดูด้วย หมายสวยไหม สวยมาก
ดูปลาต้องวิ่งดิ ปลาต้องไล่ปลาเล็กอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมมายกก่อนลาแรก ไม่ได้ครับไม่มีอันนี้ไม่มี เหลืออีก
มีไม่ทีนะแต่อยู่ไกล
ยังเหลืออีก 5ยังเหลือให้ลุ้นอีก เรายกตุ้มก่อนเลย เนี่ยมีฟองไอ้นี่เว้ย พายเลยนะ ไอ้เนี่ยฟองอากาศแบบรังกระดี่หรือว่ารังปลากัดไม่รู้เนี่ย วอร์ด เฮ้ยเหยื่อยังอยู่ครบอยู่เลย ไม่มี จะบอกแล้วหมายนี้ปลาไหลไม่ค่อยอยู่ไม่มี ที่มันน่าจะมีมากเลย โอ้ย อันนี้ยัง ไม่ทราบนะครับ ว่ามีหรือเปล่า ยังเหลืออีก3ตุ้มนะครับอันนี้ มาเทสหมายไง โอ้โห มีตัวครับอันนี้ได้ตัว สายใหญ่มากเลยหมายนี้ ว้าวมาแล้ว1แต้ม มาแล้วอีก1แต้ม มีตัวครับผมตอนแรกผมก็นึกว่าจะไม่มีแล้วหมายนี้ เหลืออีก2เดี๋ยวดูอีก2อัน เข้าไป หมายนี้ต้องระวังหน่อย ว่าผมโดนผึ้ง ไป โดนรังมันแหละ ว้าว มีตัวอีกแล้วครับ ผมไม่เคยเจอเลยไซส์ขนาดนี้ โอ้ย ดีใจแบบว่าพูดไม่ออกเลย อีก เหลือ ลูกนึงครับ นี่แถวๆนี้แหละ ผมโดน ผึ้ง ต่อยเมื่อวาน ไม่มีตัวไม่ได้ตัว โอเคครับ หมายนี้ ได้2ถือว่า พอใจ มากๆ
เลย
ใหญ่มากไม่เคยเจอ ได้ แต่ในท่อนี้ดิ ไม่รู้ว่าไซส์แค่ไหน เอ้ยแต่แม่งดันออก นี่ไซส์เนี่ยครึ่งโลที่อยากได้
นี่ตีฟอร์มเหมือนปลาตลาดอันนี้ ทิ้งขึ้นไกลว่ะ
นี่ก็เพิ่มดินไปดิ ดูกันครับดูพร้อมๆกัน ไม่ออกวะ ว้าว ใหญ่ยักษ์ที่สุดเลย โหนี่โคตรปลาไหลเลยเนี่ย โอ้โห โคตรปลาไหลเลย โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
คอคนไม่ใช่คอควาย
ไอ้เหี้ย